ค่ะในนามของสหกรณ์การเกษตรเพื่อการตลาดลูกค้าธกสนะคะก็ขอเชิญชวนสมาชิกสหกรณ์นะคะในจังหวัดสกลนครนะคะมาขายข้าวให้กับสกตสกลนครนะคะซึ่งปีนี้เรามีเป้าหมายในการรวบรวมถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน ตัน และปัจจุบันนะคะทางสกตเองก็ได้รวบรวมข้าวไปแล้วทั้งหมด หนึ่งหมื่น ตันนะคะซึ่งตอนนี้ก็ยังเหลือในส่วนของข้าวสดบางส่วนแล้วก็ในส่วนของข้าวแห้งนะคะที่เราจะต้องมีการรวบรวมจากสมาชิกนะคะก็ขอเชิญชวนสมาชิกนะคะเข้ามาร่วมในเรื่องของการใช้บริการซึ่งปีนี้ทางสกตนะคะเปิดจุดการให้บริการถึงสี่จุดนะคะไม่ว่าจะเป็นจุดพังโคนนะคะบ้านหนองโจดนะคะ บ้านคงขว้างนะคะซึ่งเป็นตาชั่งของสหกรณ์เองแล้วก็อีกสองจุดนะคะซึ่งทางสกตก็ไปใช้บริการสหกรณ์การเกษตรในพื้นที่นะคะไม่ว่าจะเป็นสหกรณ์การเกษตรพอกใหญ่แล้วก็อีกที่หนึ่งนะคะก็คือสหกรณ์การเกษตรเตางอยนะคะทั้งสี่จุดนี้เราก็พร้อมที่จะให้บริการท่านนะคะมีพนักงานนะคะที่จะดูแลนะคะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของเจ้าหน้าที่แล้วก็คนงานเองแล้วก็ทุกจุดนะคะเรามีการบริการในเรื่องของเงินสดทุกจุดเลยนะคะท่านสามารถเข้าไปใช้บริการเราได้ค่ะขอบคุณค่ะ